ผู้ชมคะตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาถ้าถามถึงกลไกทวิภาคีก็ยังคงเดินหน้าต่อเนื่องนะคะวันนี้ค่ะมีการประชุม RBC สมัยวิสามัญด้วยแต่ว่าทางด้านของรักษาการนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมก็ยอมรับนะคะว่าค่อนข้างหนักใจกับท่าทีของกัมพูชาที่สื่อสารออกมาไม่ตรงกับข้อตกลงที่พูดคุยกันเอาไว้นะคะแต่ก็ยังยืนยันแล้วก็ย้ำถึงจุดยืนที่สำคัญคือไม่ทำสงครามโดยไม่จำเป็นค่ะส่วนสถานการณ์ชายแดนตอนนี้นะคะต้องบอกว่าครบ1เดือนแล้วสำหรับเหตุการณ์ปะทะระลอกล่าสุดนะคะแต่ด้วยสถานการณ์เวลานี้จะพบว่ามีประชาชนชาวบ้านตามแนวชายแดนยังไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะบางคนเนี่ยก็มีความกังวลเรื่องของเงินเยียวยาที่ได้รับไม่เพียงพอกับความเสียหายด้วยในขณะที่บางส่วนนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ภาครัฐเอกชนก็ได้ร่วมกันจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือตามจริงไปก่อนค่ะ อย่างบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ตำบลโนนสำราญอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะหลังคาบ้านเสียหายเป็นรอยทะลุจากสะเก็ดระเบิดปืนใหญ่ของทางฝั่งกัมพูชาค่ะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปประเมินความเสียหายและระบุนะคะว่าจะได้รับเงินเยียวยา73 บาทค่ะเช่นเดียวกันนะคะกับบ้านที่อยู่ไม่ไกลกันซึ่งก็ได้รับความเสียหายใกล้เคียงกันหลังจากเจ้าหน้าที่เข้าไปประเมินก็ระบุเลยว่าจะจ่ายเงินเยียวยาให้83 บาทอันนี้ยังไม่นับรวมกับที่เป็นข่าวร้องเรียนก่อนหน้านี้ต้นยางเสียหาย4ต้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ประเมินความเสียหายเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมสิ่งนี้ก็ทำให้ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการเยียวยาของภาครัฐในครั้งนี้เหมาะสมกับความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือไม่ความเสียหายบ้านเรือนสวนไร่ส่วนที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายเพื่อรับเงินเยียวยาเหมือนกันค่ะแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะที่บางส่วนได้รับเงินช่วยเหลือจากกองทุนที่เอกชนและภาคสังคมได้ร่วมกันจัดตั้งขึ้นไปแล้วค่ะ
เห็นมื้อเช้าผมผ่านไปมื้อเช้านี่เห็น
ไปดูกรณีของทองศรีสีเพชรทองใสสีเพชรนะคะเธอเล่าว่าขณะที่เกิดเหตุปะทะมีจรวด BM21 ตกใส่กลางบ้านเลยค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเก็บกู้แต่ว่าทำไม่ได้สุดท้ายเธอก็ต้องตัดสินใจยอมให้ทำลายนะคะซึ่งทำให้บ้านเสียหายทั้งหลังเลยทางจังหวัดโดยหน่วยงานภาครัฐเอกชนพ่อค้าและประชาชนทั่วไปก็ร่วมกันบริจาคตั้งกองทุนได้มากกว่า10 ล้านบาทค่ะเพื่อช่วยผู้อพยพและยังช่วยสร้างบ้านใหม่ให้กับเธอด้วยนะคะ
ค่ะกลางบ้านแต่ลงกลางบ้านหนูไม่รู้ว่าเป็นลูกระเบิดนะนึกว่าเป็นสะเก็ดที่แรกอ่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วบอกว่าเป็นระเบิด
ใช่ค่ะเป็น
ที่ยังไม่ทำงานนี่
ใช่ค่ะเป็นหัวระเบิดเป็นหัวจรวดอะค่ะ ที่แรกหนูเป็นว่าเป็นสะเก็ด
แล้วที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งเราไปเขาทำอะไรยังไง
ก็เขาขออนุญาต ทำลายเพราะมันเอาออกไม่ได้ค่ะ หน่วยกู้เขาขุดตั้ง2 วันค่ะตอนนั้น เพราะมันอยู่ลึกมาก5 เมตรอะค่ะ
ในความคิดพี่ตอนนั้นเป็นยังไง
ก็กลัว
คิดว่าจะมีบ้านไหมตอนนั้นคิดว่าจะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าทำลายมันก็พังไปหมดหนูก็ว่าก็ยอมค่ะ ยอมให้ทำลายเพราะมันอันตรายมากค่ะตอนนั้น
แล้วเราคิดไหมว่าเราจะได้แบบบ้านในสภาพกลับมาที่มันอยู่อาศัยได้ตอน
ตอนนั้นยังไม่คิดค่ะยังไม่คิดอะไรเลยตอนนั้นกินข้าวก็กินข้าวไม่ลงด้วยค่ะมันทำอะไรไม่ถูกอะ รู้สึกดีใจมาก ไม่นึกว่าจะได้บ้านแบบ หลังใหม่แบบเนี้ย
ถ้าประเมินเป็นตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ให้เท่าไหร่
ก็เต็มร้อยค่ะ พอใจมากค่ะ
ความช่วยเหลือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทองใสนะคะคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในชาวบ้าน 14 ครอบครัวที่บ้านเรือนเสียหายจากเหตุปะทะในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นจากกองทุนที่เล่าไปกองทุนของเอกชนและภาคสังคมนะคะเพื่อเอาไปซ่อมแซมบรรเทาความเดือดร้อนให้เร็วที่สุดค่ะแต่จากนั้นก็เป็นการประเมินความเสียหายเพื่อชดเชยเยียวยาตามขั้นตอนของภาครัฐกันเพิ่มเติม จากข้อมูลนะคะพบว่าช่วงของการสู้รบระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 มีประชาชนที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงมากกว่า 50,000 คนค่ะมีบ้านเรือนที่พังเสียหาย 14 หลังด้วยกันวัด 1 แห่งมีวัวตาย 3 ตัวมีสุกร 5 ตัวนะคะแล้วก็มีรถยนต์ที่พังเสียหายอีก 2 คันด้วยกันพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่เป็นสวนยางพาราได้รับความเสียหายมากกว่า 60 ไร่ค่ะ ต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าแม้จะผ่านมา 1 เดือนแล้วแต่ว่าชาวบ้านตามแนวชายแดนก็ยังไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะอย่างที่พื้นที่สุรินทร์ค่ะหลายคนกลับไปทำไร่ทำสวนไม่ได้นะคะทำให้ขาดรายได้มานับเดือนแล้วค่ะสวนยางแห่งนี้นะคะที่ตำบลบักใดจังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอพนมดงรักถูกทิ้งร้างมาเป็นเดือนแล้วค่ะโดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้กับปราสาทตาควายซึ่งทหารไทยและกัมพูชาก็ได้ตรึงกำลังไว้อย่างเข้มงวดชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปกรีดยางได้นะคะชาวบ้านรับจ้างกรีดยางเนี่ยบอกว่าปกติจะเข้าไปกรีดยางตั้งแต่เวลา ตีหนึ่งค่ะแต่ตอนนี้ทำไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นฐานปฏิบัติการทางการทหารทำให้เธอต้องสูญเสียรายได้หลักหมื่นต่อเดือนเลยนะคะ
14 ไร่
14 ไร่
อืม
ถ้าตีเป็นเดือนก็ประมาณ 14,000 15,000
ตอนนี้มีรายได้
ไม่มีอะไรเลย
ขาดรายได้เลย
ขาดรายได้เลยเป็นเดือนกว่าแล้ว
เขาไม่ให้เข้าไปกรีดหรือยังไงนะ
คือ ถ้าอยู่ติดพื้นที่ทหารนี่เขาไม่ให้เข้ากรีดเลยค่ะ แต่ถ้าไม่อยู่ติดพื้นที่ทหารเขาให้ไปกรีดตอน6 โมงเช้า นี่ถ้ากรีดกลางวัน แต่ก็มันก็เราก็เสี่ยง เสี่ยงเพราะว่า ถ้าเกิดยิงมาเนี่ยเราก็วิ่ง มาไม่ทันเพราะว่า สวนยางอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับพื้นที่อำเภอพนมดงรักค่ะยังอยู่ระหว่างการสำรวจของเจ้าหน้าที่นะคะแต่ค่อนข้างล่าช้าเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เพียงแค่3คนค่ะส่วนมาตรการการช่วยเหลือหากเป็นเรื่องของยางพารา1ไร่ก็จะต้องมีสวนยางที่เสียหาย76ต้นจึงได้รับค่าชดเชยไร่ละ 4,040 บาทนะคะแต่หากเสียหายไม่มากค่ะจะได้รับค่าชดเชยต้นละ70บาทส่วนนาข้าวค่ะคุณผู้ชมรวมถึงไร่มันสำปะหลังด้วยที่มีกระสุนตก จะต้องมีการวัดขนาดหลุมเพื่อคำนวณความเสียหายกันด้วยซึ่งภายในสัปดาห์หน้านายอำเภอก็จะเร่งรัดสำรวจให้แล้วเสร็จนะคะเพื่อที่จะจ่ายเงินเยียวยากันต่อไปค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมว่าปัจจัยหลักนั้นมาจากสถานการณ์ชายแดนที่ยังคงไม่แน่นอนนะคะโดยวันนี้ค่ะจะมีการประชุม RBC ในสมัยวิสามัญต่อเนื่องด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีได้ระบุถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ไทยกัมพูชาในส่วนของกองทัพภาคที่ 2 ในวันที่ 27 สิงหาคมนี้เป็นการเจรจาต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะแต่อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะของแต่ละสภาพพื้นที่แต่ละสภาพปัญหาเป็นเรื่องของระดับแม่ทัพค่ะที่ต้องพูดคุยกันส่วนกรณีที่กัมพูชาออกมาสื่อสารเรื่องของการรื้อลวดหนามฝั่งไทยรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับว่าเข้าใจนะคะว่าทูตทหารที่กรุงพนมเปญทำหนังสือประท้วงไปแล้วค่ะแต่ขณะนี้สิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาที่หนักใจ คือเวลาที่ฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายโฆษกไปพูดอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ได้ย้ำให้ทุกฝ่ายได้เก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้นะคะเพื่อชี้แจงต่อนานาชาติต่อไปค่ะ ส่วนเรื่องของการประเมินสถานการณ์1เดือนหลังเหตุปะทะนะคะนายภูมิธรรมบอกเลยค่ะว่าขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเจรจาเรื่องของเขตแดนซึ่งไม่เคยจบลงง่ายๆค่ะบางประเทศ10ปีหลายสิบปีหรือเป็นร้อยปีก็มีเหมือนกันอย่าไปกังวลใจนะคะถ้ายังอยู่ในจุดที่ไม่ควรทำให้เกิดสงครามโดยไม่จำเป็นนี่ก็เป็นสิ่งที่นายภูมิธรรมพยายามเน้นย้ำด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้รัฐบาลอยู่ระหว่างการสำรวจเยียวยาความเสียหายทรัพย์สินของประชาชนนะคะอย่างที่รายงานไปบางบ้านเนี่ยก็ได้รับเงินเยียวยาไปแล้วแต่ว่าบางบ้านยังอยู่ระหว่างการสำรวจค่ะส่วนที่มีข่าวว่าบางบ้านได้รับเงินเยียวยาน้อยถ้าหากว่ามีการเยียวยาไม่พอก็สามารถที่จะอุทธรณ์กันต่อได้นะคะ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะระบุเลยนะคะว่าขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนตามหลักเกณฑ์ค่ะโดยพบว่าถ้าหากมีจุดใดที่ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมและรู้สึกว่าเงินที่ได้รับน้อยเกินไปยังสามารถทำเรื่องเข้ามาใหม่ได้เพื่อขออุทธรณ์ให้พิจารณากันเพิ่มเติมซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปในพื้นที่ค่ะแต่ถ้าหากประชาชนในพื้นที่ใดที่หน่วยงานราชการยังไม่ได้ไปในพื้นที่สามารถแจ้งไปยังจังหวัดได้นะคะหรือต่อสายด่วนปภ. 1784 ได้ค่ะ
ที่ ยังต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมหรืออาจจะ ไม่รู้สึกว่าเงินที่ได้รับเนี่ยน้อยเกินไปก็สามารถที่จะทำเรื่องเข้ามาใหม่ได้นะคะเข้ามาอุทธรณ์ได้ว่าขอให้ได้พิจารณาเพิ่มเติม ในส่วนของปภ.ก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปในพื้นที่แล้วก็ตัวดิฉันเองก็จะลงไปในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่ยังได้รับความเดือดร้อนอยู่ด้วยค่ะซึ่งจากการที่ทางท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะได้ประกาศให้ความช่วยเหลือไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผู้ที่บาดเจ็บนะคะหรือว่าบ้านเรือนเสียหายเนี่ยค่ะในขณะนี้ก็ได้ช่วยเหลือครบถ้วน
นางสาวธีรรัตน์นะคะยังระบุด้วยว่ากระทรวงมหาดไทยยังให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยการยกเว้นการจัดเก็บค่าน้ำค่าไฟในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะคะโดยหากประชาชนได้จ่ายไปแล้วในเดือนกรกฎาคมเจ้าหน้าที่ก็จะนำเอาเงินจ่ายเนี่ยไปหักลบกลบหนี้ในเดือนกันยายนแทนค่ะจึงขอให้ประชาชนเบาใจได้ว่ารัฐบาลจะดูแลทุกภาคส่วนในทุกพื้นที่อย่างดีที่สุดด้วยนะคะจากการรายงานความคืบหน้าของกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายแล้วเสร็จไปแล้ว 533 หลังคาเรือนมีเงินมากกว่า 18 ล้านบาทและก่อนหน้านี้ได้อนุมัติในส่วนของเงินทดลองราชการ 7 จังหวัดชายแดนจังหวัดละ 100 ล้านบาทนะคะเพื่อใช้ในการช่วยเหลือการอพยพออกจากบ้านเรือนไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงให้ได้มีการดำรงชีพตามความเหมาะสมนั่นเองค่ะ